เออสวัสดีทุกคนคือวันนี้ก็จะไม่ได้มีอะไรพูดมากก็อาจจะมีเสียงรบกวน เออหน่อยๆอะนะ คือเกมเอ่อ People Playground ของมือถือเนี่ย นี่รู้ว่าอันนี้ นี่นี่รู้ว่าอันนี้ นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ บอกเลยว่ามีอัปเดต ซึ่งผมก็เพิ่งอัปเดตแล้วเข้าไปดูเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดู นี่เดี๋ยวผมลบเริ่มใหม่ก่อน โอ้ย ไปแล้วว้าอ่ะก็ว้าเป็นประมาณนี้นะ เออและนี่ อันนี้คือตัวละครของเราใช่ไหม อันที่เพิ่มมาใหม่คืออันนี้ นี่ทุกคน นี่เป็นรูปตัวรักษาทุกคน รู้กันแล้วหรือเปล่า ผมเพิ่งโหลดผมเพิ่งโหลดผมก็ตกใจนะว่าเฮ้ยอันนี้คืออะไร อย่างแรกไอเนี้ยผมก็งงคืออะไร ผมก็เลยลองยัดเข้าไปในตัว มันคือที่ยัดขาทุกคน เออแป๊บหนึ่งนะ โอเคผมมาแล้ว เนี่ยเนี่ยทุกคนเอาไว้ใส่กับ นี่เอาไว้ใส่กับตัวเหมือนเครื่องมือพยาบาลกันเจ็บอะ อันเนี้ยไว้นี่ อันเนี้ยเอาไว้ใช้กับขา หรือว่าใช้กับตัว อ่ะอันที่ผมงงที่สุดนี่คืออะไร ทีวีเหรอ คือที่จริงเขาก็เอาไว้ตรวจสุขภาพนั่นแหละ แต่มันไม่ได้เหมือนในของแท้ที่เขาจะมีเส้นสายมาด้วยไง โอ้ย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  นี่เขาใช้อย่างนี้ครับ เห็นไหมพอตายก็จะเป็นสีดำทุกคน ตายตายกลายเป็นสีดำ และดูยังไม่ตายนะ ยังไม่ตายก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ยังไม่ตายก็จะเป็นสีเขียวหัวใจยังเต้น เห็นไหม มันจะมีเสียงด้วยทุกคนฟังนะ เห็นไหมทุกคนได้ยินไหม เออ เออผมก็ได้ยินเหมือนกันเว้ยบอกเลยนะถ้าโดนดาบแทงจะเป็นยังไง จะขาหักคงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง แค่เออแค่เท้าหักเอง เออแค่เท้าหักคงไม่ตายหรอกแต่ตัวหักได้แหละไม่รอด ทุกคนแล้วผมจะลองเอามีดแทงดูนะมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นยังไง เออแทงขา แทงขามีใครตายตูถามหน่อย อ่ะเอ้ยทุกคนมีหมวกพยาบาลด้วย เฮ้ยทุกคนหมวกพยาบาลด้วย เฮ้ยแล้วมีอะไรไหมมีชุดพยาบาลไหม นี่ได้เลยทุกคนชุดสีขาวไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ ไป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 นี่นะเอามาแล้ว อ้าวยังอยู่ทุกคน มาดูจะลองเอาแทงอีกรอบหนึ่ง ยังอยู่ทุกคนยังอยู่ยังอยู่แต่หัวใจเต้นไม่แรงไง ว้าวนั่งเหนียวคงกระพันชิบหาย เอาซะหอกถึงกับกระเด็นเลย เอาทุกคน ทุกคนเขาตายแล้ว ทุกคน เขาคนนี้ได้ตายแล้ว อาร์ ไอ พี ก็เรียบร้อยค่ะทุกคนชายคนนี้ได้ตายไปแล้ว คุณหมอต้องใช้สิ่งนี้ฮะ พอผู้ไข้ตาย ก็ใช้ไฟลนสิฮะ เออเฮ้ยเดี๋ยวผมดูก่อนว่า ปืนมีเอ่อที่ชุบคนไหม อ๋อ มันไม่ใช่แบบนั้นเออเอานี้ก็จะมารีวิวแค่นี้แหละ มาเล่นรีวิวไม่น่าใช่ละ ไปแล้วเออ ทุกคนเอ่อไอภาพอันสุดท้ายของผมอะมันไม่สามารถนำเข้าได้นะ เออแค่นั้น